มื้อเช้าวันนี้นะคะ เด็กๆอยากจะทานขนมปังชีสค่ะ พี่ออฟแอฟเอาขนมปังมาส่งเมื่อวาน ก็เลยได้ทานขนมปังอร่อยๆกัน นี่ค่ะ แล้วก็จะบีบขนมปังนะคะ เป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาชีสโปะลงไป โห น่าทานมาก อึ๊บ วางเรียงกันในนี้เลย การใส่ในเตาบามูด้านะคะ ก็เอาน้ำเติมนี้ ครึ่งนึงแล้วก็เอาใส่ในนี้ แล้วเราก็นี่ค่ะปิด เราก็มาดูด้านหลังนะคะว่าเขาใช้กี่นาที ตอนนี้ขนมปังชีสใช้ สามจุดห้า นาที กดปุ่มนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าขนมปังชีสของเด็กๆจะเป็นยังไง แล้วระหว่างรอขนมปังนะคะ ใจก็จะเตรียมตัวนี้ให้เด็กๆเลยค่ะ เตรียมนมนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ ใครจะเสริมให้เด็กๆทานตัวนี้ด้วยนะคะ อัลตร้ามีค่ะ ทำไมต้องให้เด็กๆทานอัลตร้ามีเสริมไปด้วย เพราะว่าเป็น meal replacement ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย meal replacement ซึ่งสารอาหารจะครบห้าหมู่เลยนะคะ ใครก็คิดได้ว่าดีกว่าเด็กๆกินนมเฉยๆอะ ก็เลยให้เสริม meal replacement เข้าไป ระหว่างรอก็มาดูเด็กๆกันค่ะ ทำอะไรอะ
หนูมันเป็นวันเกิดกระต่าย
จริงเหรอ
แล้วก็มันจะบอกว่าโฟโยมันจะน้ำออกใช่ไหม อันนี้มาจากโฟโยหรอคะมาม่า
อะไรนะ
โฟโย
คืออะไรเอ่ย
โฟโยมันคือแผ่นสีทองเวลาใส่น้ำมันจะละลายอ่ะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
นี่มาจากมันใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เล่นปาร์ตี้กันอยู่เหรอคะ
ใช่ แต่ว่าอ้นอ้นไม่ยอมให้มันเป็นที่ที่ถือของตัวนี้เพราะมันเหมือนรักมากกว่า
จริงเหรอ น่าสงสารนะ
เดี๋ยวว่าหนูไม่มีอะไรที่จะ
ป้าเด็กๆ เดี๋ยวเราไปนั่งทานข้าวกันดีกว่าลูก
แก้วเลย ก็ได้
โอเคนะ เดี๋ยวเตรียมตัวไปนั่งทานข้าวนะคะ เดี๋ยวมามีไปเอาชีสมาก่อน เสร็จแล้วขนมปังชีส น่าทานมากเลยค่ะ เด็กๆทานอะไรคะ
อ่าครีม
โอ้กรอบเลย กรอบมากเลย น่าทานมากเลย เออเดินทานอะไรเอ่ย
ก็จะมี
อร่อยไหม
อร่อยอืมรวมกัน
เตรียม
หัวใจลองรวมกันนะ
ได้เลย
หนูจะให้มันเป็นแซนด์วิช
ว้าว รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อย
โอ้โห อร่อยใช่ไหมคะ ใส่ก็นี่เลยค่ะ มื้อดีๆที่คุณดื่มได้นะคะ มื้อเช้าของเราง่ายสะดวกครบจบภายใน ห้า นาทีก็คือ
ใช่เป็นชีสเบเบอร์
ทั้งขนมปังแล้วก็ตัวอัลตร้ามีก็ ถือว่าตอบโจทย์แม่ๆนะคะในช่วงเช้า